สวัสดีค่ะ กิติกาแก้วกัลยาจากอสมทหนองคายค่ะ
สวัสดีครับ ผมเภสัชกรรัฐพงษ์ขันเดชสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 8 อุดรธานีครับผม
รายการอีสานเสวนานะคะ วงสนทนาของคนอีสานที่พูดได้แล้วก็คุยได้ทุกเรื่องราวของคนอีสาน ออกอากาศทางช่อง MCOT1 และ True Vision 98 นะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรงค่ะ วันนี้นะคะหวานกับพี่แจ๊ครับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะพี่แจ๊ค
ครับวันนี้ก็บรรยากาศสบายๆนะครับ ข้างหลังเห็นเป็ดเลยนะครับ
ค่ะ เราอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
ครับ ริมหนองประจักษ์นะครับ หัวข้อ เสวนาในวันนี้นะครับ ต้องขออนุญาต ก็คือเรื่องของการจัดการองค์ความรู้นะครับ เรื่องหลักประกันสุขภาพนะครับ ในสถาบันการศึกษานะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นชื่อหัวข้อที่น่าสนใจมากนะครับ
ใช่ว่า เอ๊ะทำไมหลักประกันถึงมาอยู่ในสถาบันการศึกษาได้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพักสักครู่แล้วเราจะมาดูกันค่ะว่าช่วงหน้ามีแขกท่านใดมาร่วมวงสนทนากับเราบ้างค่ะ กลับเข้าสู่อีกช่วงนะคะของรายการอีสานเสวนา อย่างที่บอกช่วงที่แล้วค่ะว่าเราจะมาแนะนำกันว่าวันนี้มีใครมาร่วมวงสนทนากับเราบ้างใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
ใช่ครับ เดี๋ยววันนี้
คนแรกเลยอยู่ข้างๆหวานนี่
แนะนำจากทางคุณน้ำหวานก่อนเนาะครับ
ค่ะ
คนแรกนะครับ ดร.เนตรนภากาบมณีนะครับ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี จังหวัดอุดรธานีครับผม ท่านที่2นะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กิติยาภรณ์โชคสวัสดิ์พินโยนะครับ อาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดอุดรธานีครับ สวัสดีครับ ท่านที่3นะครับ นายแพทย์ปรีดาแต้อารักษ์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 8 อุดรธานี สวัสดีครับ ท่านที่4นะครับเป็นน้องๆนักศึกษาจากราชภัฏนะครับ ชื่อนายตะวันดาศักดิ์นะครับ เป็นนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์สาธารณสุขนะครับ ราชภัฏอุดรธานีนะครับ ท่านสุดท้ายนะครับ เป็นน้องพยาบาลสาวสวยนะครับ ชื่อคุณกมลทิพย์คำแสงนะครับ เป็น นักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่4นะครับ
ค่ะแล้ววันนี้นอกจากน้องๆสองคนแล้วนะคะ เราก็ยังมีน้องๆจากทั้งสองสถาบันมาให้กำลังใจเพื่อนๆด้วยนะคะขอเสียงหน่อยเรียกขอเสียงหน่อยอ๋อไม่เงียบงี้ล่ะ
ครับผม <laughs>
อาจจะตื่นเต้นนะคะเพราะว่าบรรยากาศวันนี้สวยมากๆน้องๆอาจจะอยากลงไปว่ายน้ำหรือเปล่า
ครับอากาศ
มาเข้าประเด็นของเรากันดีกว่าค่ะ
ครับผม
ประเด็นของเราคือประเด็นเรื่องอะไรคะคุณแจ็ค
ประเด็นที่จะเสวนาในวันนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของการจัดการองค์ความรู้นะครับ เรื่องหลักประกันสุขภาพในสถาบันการศึกษา พอมีคำว่าหลักประกันสุขภาพนะครับ
ค่ะ
ต้องถาม คนนี้ไปต้องถามท่านผอ.สปสช.เลยครับว่าหลักประกันสุขภาพเนี่ยครับมันไปเกี่ยวอะไรกับในสถาบันการศึกษาครับ
ใช่
ช่วยอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับผม
คือ ที่จริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์กิติยาพรจะต่อเรื่องนี้ได้ดีนะครับเพราะว่ามันมีความเป็นมาอยู่ที่จริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
เรื่องหลักประกันสุขภาพเนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็คือมันเหมือนกับความมั่นคงทางสุขภาพของประชาชนคนไทยเนี่ยนะ ว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็มีสิทธิขั้นพื้นฐานในการที่จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีในสังคมที่ดีแล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะครับซึ่งคนที่เป็นคนไทยเนี่ยหรือทุกคนที่เกิดมาเนี่ยพูดง่ายๆว่าจะต้องมีทั้งสิทธิและหน้าที่นะในระบบหลักประกันสุขภาพหรือตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็คือถ้ามีหน้าที่ก็คือหน้าที่ธำรงสุขภาพมีพฤติกรรมสุขภาพที่ดีด้วย แต่ถ้าสมมุติว่า เจ็บป่วยไม่สบายนะครับเจ็บป่วยไม่สบายเนี่ย ก็จะได้รับการดูแลนะในการรักษาพยาบาลโดยที่ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย ทีนี้ก็ต้องถามว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย มีคนอยู่จำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับที่ อาจจะยังไม่ทราบ ว่าสิทธิของเราเนี่ยขั้นพื้นฐานในเรื่องหลักประกันสุขภาพเนี่ย คืออะไรอย่างไรนะครับหน้าที่เป็นอย่างไรนะครับ ก็ ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 8 อุดรธานีเนี่ยก็ทำงานกับเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยพยาบาลนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นมหาลัยราชภัฏนะครับ เรามีการทำเครือข่ายเรื่องสุขภาพอยู่แล้วนะครับก็พูดคุยกันแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้ายังมีปัญหาอยู่ในหลายๆเรื่องแล้วก็ความรับรู้ความเข้าใจ ในเรื่องสิทธิ หน้าที่ในระบบหลักประกันสุขภาพคือเรื่องสุขภาพนี่นะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของประชาชน ในส่วนของ น้องๆนักศึกษานักเรียน หรือแม้แต่ในส่วนของผู้ให้บริการเองก็คือแพทย์พยาบาลต่างๆนี้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจในเรื่องนี้มากนักเนี่ยเราก็มาคุยกันว่าเอ๊ะอย่างนั้นเนี่ยมีโอกาส ในการที่จะทำให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นที่รับรู้เข้าใจมากขึ้น ก็ปรึกษาหารือกันนะครับพอปรึกษาหารือกันเสร็จเรียบร้อยนี่ก็ว่ามีโอกาสเป็นไปได้ ก็เริ่มในการที่จะพูดคุยกันว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราจะมาให้องค์ความรู้ขั้นพื้นฐานในสถาบันการศึกษาดีไหม ก็เริ่มเข้าสู่ในเรื่องของ น้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็สายสุขภาพนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทางอาจารย์ก็ได้เข้ามาร่วมปรึกษาหารือกัน ซึ่งผมก็อยากจะให้ทางอาจารย์ได้ต่อสักนิดหนึ่งว่า จากนั้นเองเนี่ยเราได้พูดคุยอะไรกันมา แล้วก็มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เล่าสู่กันฟังอีกสักนิดหนึ่งแล้วกัน อาจารย์กิติยาพรก่อนดีไหม
ครับ ดีครับในมุมของอาจารย์กิติยาพรนี้คือ ยังไงครับที่ราชภัฏ
ครับ เชิญอาจารย์ครับ
จัดการครับ
ค่ะขอบคุณค่ะในส่วนของราชภัฏเองนะคะได้มีการเริ่มงาน เรื่องของการสำรวจความพึงพอใจนะคะแล้วก็เป็นความต้องการของประชาชนนะคะต่อระบบหลักประกันสุขภาพมีส่วนหนึ่งที่เราได้จากข้อสังเกตจากการศึกษานะคะ เราไปสำรวจเมื่อปี 53 แล้ว มีกลุ่มตัวอย่างในประชาชนที่เราสำรวจเนี่ย 20% เป็นเยาวชน แล้วเราพบว่าเยาวชนมีการรับรู้ในเรื่องของหลักประกันสุขภาพเนี่ยน้อยนะคะคำว่าน้อยเนี่ยมันทำให้เราคิดไปถึงประชาชนด้วยว่าแล้วการรับรู้สิทธิตรงนี้ประชาชนจะรับรู้ขนาดไหนนะคะอันนั้นเป็นการคิดก้าวแรกว่าเอ๊ะน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะสื่อสารข้อมูลในระบบหลักประกันสุขภาพไปยังประชาชนได้และคนคนนั้นที่จะเริ่มเนี่ยก็คือกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ใกล้เราก็คือนักศึกษานะคะเพราะฉะนั้นในระยะแรกเราก็เลยพัฒนานักศึกษาให้เป็นนักสื่อสารสุขภาพเรียกว่านสส UC ให้เข้าไปสื่อสารเรื่องระบบหลักประกันสุขภาพเพราะฉะนั้นความที่เขาอยู่ในแวดวงสุขภาพอยู่แล้วนะคะคือเด็กสาธารณสุขเนี่ยเขาก็ใช้บทบาทตรงนี้ไปใช้ในการสื่อสารเราก็เห็นอานิสงส์นะคะว่าเด็กเนี่ย เป็นคนมีคุณภาพนะแล้วถ้าเขาทำอะไรก็คิดได้เองทำได้เองนะคะเราก็มองว่าถ้าเด็กเล็กลงไปล่ะจะทำยังไงนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดคือระบบการศึกษาเราก็เลยเห็นว่าถ้างั้นคงจะต้องทำหลักสูตรขึ้นมาแล้วแหละเพื่อให้เยาวชนได้เรียนรู้เรื่องการดูแลสุขภาพเนี่ยตั้งแต่เขายังเป็นเยาวชนตัวเล็กอยู่แล้วก็เขาก็จะถูกบ่มเพาะในระบบของการดูแลสุขภาพนะคะจนกระทั่งมารู้ว่าถ้าวันหนึ่งป่วยขึ้นมามีสิทธิอะไรแต่เบื้องต้นก็อยากให้เขารู้ด้วยว่าเขามีหน้าที่อะไรด้วยในการดูแลสุขภาพอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งในการนำเข้าสู่ระบบการศึกษานะคะ
แปลว่าทางราชภัฏนี่ก็พยายามจะผลักดันให้เกิดหลักสูตร ระบบหลักประกันสุขภาพขึ้นมาใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่าเราเริ่มนำร่องก่อนเรียนท่านผอ.อย่างเงี้ยนะคะว่าใกล้ตัวเราที่สุดก็คือหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์
นี่เป็นจุดเริ่มต้น อ้าวเหรอครับ ที่ราชภัฏนี้ก็ถือว่าเป็นที่แรกเหรอครับที่เมื่อกี้บอกว่านำร่อง
ที่แรกค่ะที่แรกแล้วก็เรียนด้วยความภาคภูมิใจว่าเป็นที่แรกของประเทศไทยนะคะก็คือมีรายวิชาระบบหลักประกันสุขภาพไทยนะคะและก็นักศึกษาที่มาในวันนี้ก็เป็นรุ่นแรกเช่นเดียวกันที่ได้เรียนรายวิชานี้เราได้พัฒนาหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตนะคะแล้วก็บรรจุรายวิชาระบบหลักประกันสุขภาพไทยเป็นรายวิชาเอกบังคับให้นักศึกษาได้เรียนเพราะว่าเมื่อเขาจบไปเขาจะต้องได้ใช้ในฐานะผู้ให้บริการนะคะหรือถึงวันหนึ่งในบทบาทของผู้รับบริการเองเขาก็จะได้รู้ทั้งสิทธิและหน้าที่เพราะฉะนั้นตัวหลักสูตรนะคะที่เอื้อต่อการนำความรู้เรื่องระบบหลักประกันสุขภาพไปใช้จึง
อ๋อ
ต้องบอกว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับเขาทั้งในชีวิตในแง่การทำงานและชีวิตประจำวันค่ะเราก็ได้พัฒนาหลักสูตรนี้มาเป็นปีที่2